สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะบอยออโต้กรุ๊ป On Air ค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี สามแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของรถรถนั่นเองค่ะ หลายๆท่านที่ติดตามเราอยู่แล้วก็คงจะทราบดีนะคะว่าบอยออโต้กรุ๊ปนั้นจำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง คนที่กำลังคิดจะซื้อรถมือสองอยู่และกำลังมองหาอยู่ วันนี้เราจะมาบอกว่าเพราะอะไรถึงต้องซื้อรถกับบอยออโต้กรุ๊ปค่ะ เหตุผลดีๆนะคะที่ทำไมต้องซื้อรถกับบอยออโต้กรุ๊ปข้อแรก เรามีรถมากมายหลายรุ่นและหลายยี่ห้อ ที่จะตอบโจทย์และความต้องการของคุณลูกค้า ทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งการใช้ชีวิต เรามีทุกแบรนด์มากกว่า สองร้อย คันค่ะ ต่อด้วยเรื่องของการก่อนส่งมอบรถนะคะ รถเราทุกคันนะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจช่วงล่างนะคะ ส่วนภายในนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรามีสปาเบาะสปาพรมพ่นฆ่าเชื้อให้ทุกคัน เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ เพราะเรามีช่างมืออาชีพค่ะ ส่วนบริการหลังการขายนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรามีพนักงานคอยติดต่อท่านไปเป็นระยะระยะเพื่อสอบถาม ส่วนลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถติดต่อเราได้เช่นกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ วันนี้นะคะบอยออโต้กรุ๊ปนะคะมีโปรโมชั่นแน่นๆจัดเต็ม เช่น ฟรีค่าจัดโอนทุกรายการค่ะ ดาวน์ศูนย์บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนค่ะ หรือดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดห้า และเริ่มผ่อนที่ หกพัน บาทค่ะ บัตรบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ รถของบอยออโต้กรุ๊ปนั้นนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรื่องของคุณภาพ เราไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อ เพราะเรามีกู Inspection ดูแลรถทุกคันเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยออโต้กรุ๊ป ดอท คอม เพจ Facebook นะคะ บอยออโต้กรุ๊ปนะคะ หรือจะเป็น ไลน์ นะคะ แอท ไซน์ บอย เอ็ม บี นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือ YouTube เนี่ยแหละค่ะ บอยออโต้กรุ๊ปค่ะ หรือจะโทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง เก้า หก หก สอง ค่ะ เมื่อคุณทราบเหตุผลดีๆในการซื้อรถกับบอยออโต้กรุ๊ปแล้วนั้น ก็รีบมานะคะ เพราะโปรโมชั่นเราใกล้จะหมดแล้วค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ศุกร์หน้า บ๊ายบายค่ะ